รถดีที่คนมองข้าม รถดีไม่ใช่เครื่องปรุง แต่เป็นรถที่มากด้วยความสามารถอย่างคันนี้ครับแกร่งทนทานพร้อมสมรรถนะที่ขับขี่อย่างมั่นใจ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยรวมไว้อยู่ในคันเดียวกัน
พบกับกอริลล่าคาร์โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
วันนี้ครับเราอยู่กับ MITSUBISHI TRITON DOUBLECAB 2.4 GT Plus ในรุ่นพิเศษ Athlete นั่นเองครับคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ปี 2021 เลขไมล์หลักหมื่น รถดีที่คนมองข้ามจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ความสวยงาม เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ความปลอดภัย และฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน มันรวมไว้อยู่ในคันเดียวกัน อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเขามีดีอะไรบ้างตามไปชมรายละเอียดเชิงลึกกับพี่แมนกันเลยครับ ด้านหน้านะครับโดดเด่นมากเลยท่านผู้ชมนะครับเขาเรียกว่าด้านหน้าการแต่งทรงแบบ Dynamic Shield หน้าเหลี่ยมสันคมนะครับมาพร้อมกับไฟ Daylight แบบนี้เลยนะครับไฟโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับและกระจังหน้าเป็นสีดำเงา Black Piano ให้ความโดดเด่นครับแถมตัวนี้นะครับแฝงไปด้วยฟังก์ชันที่น่าสนใจครับเป็นกล้อง 360 องศาด้านใน ถัดมาดูจากด้านข้างนะครับเสริมความแข็งแกร่งเห็นแล้วดูบึกบึนแต่ใช้งานได้จริงครับกับ ซุ้มแก้มที่เป็นพลาสติกแบบนี้แหละครับมันดีสำหรับรถที่เอาไว้ลุยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรอยหินดีดรอยข่วนจากต้นไม้นะครับตัวนี้เขาช่วยซับให้อย่างดีไม่ทำให้รอยไปถึงตัวถังที่เป็นชั้นเหล็ก ไม่ต้องทำสีให้ท่านผู้ชมมันสามารถถอดเปลี่ยนได้ ตัวนี้มาพร้อมกับกระจกมองข้างที่มีกล้อง 360 องศาฝังอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับช่วงล่างเราได้ล้อแบบขอบ 18 นิ้ว ช่วงล่างที่แน่นที่ดี นั่งสบายมากต้องแนะนำรุ่นนี้ครับเดี๋ยวเราไปคั่นกันด้วยห้องโดยสารภายในกันเลยดีกว่าครับผม เปิดประตูมาลืมไปเลยครับว่าคันนี้คือรถกระบะเพราะว่าข้างในหรูเหมือนรถเก๋งเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มจากดีไซน์ของพวงมาลัยกันบ้างตรงนี้ในส่วน cockpit นะครับพวงมาลัยเนี่ยให้ grip ที่พอดีมือคนไทยมากเลยฮะจับดีนะครับมาพร้อมกับนี่เลยเขาเรียกว่า Cruise Control มีให้ตัวนี้นะครับเป็นปุ่มควบคุม Multi Function นะครับฝั่งนี้แต่อย่าลืมนะครับตัวนี้มีปุ่มที่เอาไว้กดเพื่อแสดงจอกล้อง 360 องศาให้นะครับตัวนี้รองรับ Android Auto Apple CarPlay มาให้แล้วนะครับนี่ฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างครบครันเลยนะฮะตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้แอร์แบบออโต้ได้นะครับปรับควบคุมอุณหภูมิได้แต่ว่ายังเป็นโซนเดียวนะตัวนี้มี Auto Start Stop ให้แถมมีเสียบปลั๊ก HDMI ให้ด้วยเอ้ยน่าใช้คุ้มค่ามากมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ครับตัวนี้ใช้งานง่ายทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยนะครับกลับมาที่โซน cockpit กันบ้างครับเมื่อเวลาเราจับพวงมาลัยแล้วเรามักจะมองข้ามตัวเบาะครับ เบาะตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเบาะหนังสีส้มนะครับปักลาย Athlete แบบนี้เลยนะฮะคาดด้วยสีดำขึ้นไปนั่งแล้วดูนิ่มนวลจริงๆ เดี๋ยวลองนั่งให้ดูเลยครับท่านผู้ชมว่ามันจะดีขนาดไหน ก็ถือว่าเป็นรถกระบะที่ นั่งสบายพอสมควรนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องช่วงล่างนะครับ เพราะตัวนี้นะครับเขาให้ระบบดิสเบรกมา 4 ล้อนะครับABS มีให้นะครับ ระบบ กันรถไหลขณะขึ้นเนินได้ก็มีนะครับ ระบบกันลื่นไถลมีครบ พูดได้ว่าคันนี้ฟังก์ชันการใช้งานช่วงล่างเนี่ยหมดห่วงไปได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องเครื่องคันนี้ให้ขุมพลังอะไรมา และรถคันนี้เป็นรถเดิมๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปช่วยกันจับผิดกันเลยครับ เราไปดูห้องเครื่องกันบ้างครับขุมพลังที่เขาให้มาเป็นเครื่อง common rail นะครับขนาด 2.4 ลิตรนะครับเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบตัวนี้นะครับมาพร้อมกับบล็อกอลูมิเนียมนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นบล็อกอลูมิเนียม ให้พละกำลังถึง 181 แรงม้า แต่ประหยัดได้พอๆกับเครื่อง 1.9 เลยนะ อันนี้ใกล้เคียงกันเลยนะฮะ ข้อดีของเครื่องอลูมิเนียมนะครับทำให้เราแช่นะครับความเร็วในระยะยาวได้โดยที่เครื่องเนี่ยไม่สะสมความร้อนนะครับ เพราะอลูมิเนียมเนี่ยไม่ค่อยเก็บความร้อนอันนี้ดีนะครับ และตัวเครื่องนะครับห้องเครื่องทุกอย่างนะครับรอย mark รอยอาร์คยังอยู่ครบนะครับ สามารถการันตีได้เลยว่าคันนี้เป็นรถเดิมไม่มีชนหนักจมน้ำกรอไม้ไฟไหม้มา เพราะคันนี้เราก็ได้รับการการันตีตรวจคุณภาพจาก Goo Inspection มาให้แล้วนะครับ มั่นใจได้เลยว่าคันนี้ ไม่ใช่รถย้อมแมวแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันเลยดีกว่าครับ ว่าคันนี้ซื้อกับเราแล้วจะคุ้มขนาดไหนไปชมช็อตต่อไปกันเลย วันนี้ครับคุณจะเป็นเจ้าของ MITSUBISHI TRITON Double Cab 2.4 GT Plus ในรุ่นพิเศษ Athlete ปี 2011 แบบนี้ได้อย่างง่ายๆครับ เปิดตัวคันนี้นะครับอยู่ที่ 995,000 เฉียด 1 ล้านบาทนะครับขาดแค่ 5,000 เท่านั้น อันนี้รวมค่าสีแล้วนะ วันนี้นะครับถ้าคุณจะเป็นเจ้าของกับเรานะครับในรถคันนี้คุณจะประหยัดไปได้มากกว่า 300,000 บาท วันนี้นะครับคุณสามารถดาวน์เริ่มต้นที่ 0%นะครับไม่ต้องใช้คนค้ำประกันเลยออกคนเดียวได้ใช้เวลาอนุมัติได้ใน 30 นาทีผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับได้รถกระบะยกสูง รุ่นพิเศษเกียร์ออโต้ปี 2021 แบบนี้ไปใช้ได้แบบแถมหมดห่วง เรื่องรถย้อมแมวไปได้เลยครับใครนะครับสนใจคันนี้นะครับเป็นเจ้าของได้ง่ายๆแล้ววันนี้ที่โชว์รูมกอริลลาคาร์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับรถนะครับพร้อมให้คุณได้ชมตัวจริงได้ทุกวันไม่มีวันหยุดทำการและตอนนี้พี่แมนต้องขอตัวลาไปก่อนจากการรีวิวคลิป YouTube นี้ครับสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนเพราะคุณคือคนสำคัญกอริลลาคาร์รักรถ รักคุณ สวัสดีครับ